นะครับ หลังจากเราทำการย้ายจ่ายสินค้าจริงๆไปแล้วนะฮะ ก็คือมีการจ่ายสินค้าไปแล้ว ถ้าเราไปเช็คในการเปิดใบเบิกเพื่อขายนะฮะ ก็คือ มันจะแสดงแจ้งว่าใบเบิกได้ถูกเปิดไปแล้วนะฮะ ใบเบิกได้ถูกเปิดไปแล้ว เราจะแก้ไขข้อมูลอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับ แก้ไขข้อมูลอะไรตรงนี้ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเกิดการผิดพลาดขึ้นมานะครับ คือเราต้องมานั่งแก้ ไล่ไปนะครับ ตั้งแต่ตรงที่ จ่ายสินค้านะครับ จะมีเอกสารการจ่ายนะครับ คือเราก็ต้องลบตรงนี้ออกไปนะฮะ ลบออกไปให้หมด ถ้าลบเอกสารทั้งหมดหมดแล้วนะครับ ตัวใบเบิกเนี่ย ก็จะกลับมาให้แก้ไขได้นะครับ ลองลองทดสอบดูผมไม่นั่นละกันนะครับ แต่คราวนี้ อันนี้เราจะไม่มีการเช็ครับ นะครับ การรับสินค้าเพราะว่าเราส่งไปให้ที่ลูกค้าของเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือการฝากขาย นะครับ วิธี ที่เราจะระบุอย่างเดียวนะครับ ว่าได้รับการรับแล้วก็คือ ในเอกสารที่เราออกไปนะฮะ ตรงนี้ได้รับแล้วหรือยังก็เปลี่ยนจากรับเป็น นะฮะเป็น yes ไปแล้ว คลิกเข้าไปก็จะเป็น yes ไปแล้ว ถ้าเป็น yes ปุ๊บเราก็จะลบไม่ได้แล้วนะฮะ วิธีแก้กลับก็คือง่ายๆนะคลิกกลับมาก็เป็น no นะฮะเราจะคลิกกลับตรงนี้ได้ นะครับ ผมจะทำให้เป็น yes เหมือนเดิม โอเค นะครับอ่าแล้วเราก็จะดูข้อมูลได้นะครับ ว่าตอนนี้สินค้าจะอยู่ในคลังวัดม่วงนะฮะเรากด refresh ก็จะไม่อยู่แล้วนะฮะ นะครับเราก็จะตรวจสอบได้จากรายงาน ว่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับผม โอเคครับ